เรื่อยๆ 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 เรื่อยๆ
นี่ออกไปทางไหนครับ ออกไปเส้นเก่าบ่ นี่ก็ผมอยู่หม่องไอ้แยกนี้มาเติมมันก็ทางลัด เดี๋ยวผมจะซื้อจังสีครับ
อ๋อ ยกขึ้นมุม หมุน โอ้ย หนัว
ข้อแขนเขา ข้อแขนเขาเนี่ย ข้อแขนเขา เออ หันมาดิ โอ้ย เรียกแกไป
เอา เราบ่ได้ขับประจำมาเรื่องไหน
บ่ เราก็ขับเอง เราเลยนะมึงนี่ แม่นเซียนปานนั้น
อ๋อ
เอ้า
เออ ให้มันล็อกไงเด้อ เดี๋ยวมันไปตำไอ้รถผู้อื่นเขา เอาวางลง วางลง ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ วาง วางลง วางลง เดี๋ยว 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 หาไม้มาฮองก่อน อ๋อ บ่เชื่อมไอ้อันหอนกันเว้ย กันเว้ย บ่เชื่อมหอนกันไอ้อันแป๊บนะเว้ย สนอก โอ้ ฮะ เอา เอายางดีกว่า เออ ยกบูมขึ้นอีกหน่อย โอเคแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม บูมยาวครับ ขึ้นยาก จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ